สบายด
สีบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อ สบายดีกันหมดทุกคนบ่เป็นจังไดกันแด่พี่น้อง อากาศแต่ละบ่อนเนาะฝนตกกันบ่เนาะอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ฝนรินมาสองมื้อแล้วเด้อ
แม่น
ฝนรินยังบ่พอน้องอยู่เอ้ยเฮ็ดให้ไฟฟ้าดับอีกเนาะ
แม่นดับ
ดับหมดคืน
มืดมือมืดคืนพี่น้อง
แม่น หากะมาเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยไฟฝนก็พอดีเสาตกเนาะ <laughs> เป็นจังใดก็รักษาสุขภาพกันเด้อ
ก่อนอื่นหมดเนาะพี่น้อง ถ้าไผได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วยังบ่ทันกดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สองน้องเอื้อยเฮาเด้อเนาะ ก่อนที่จะไปฟังคลิปนี้เนาะพี่น้อง
อืม
ก็คือบังเอิญมื้อนี้เนาะได้ไปเจอคลิปหนึ่งเนาะน้องบอมเนาะก็เลยว่าอยากเอามาอ่านำเสนอ
แม่น
reaction ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ เป็นคลิปของสาวลาวเนาะทุกคนที่เพิ่นได้ออกมาอ่าเล่าหรือออกมาพูดทั้งน้ำตาเนาะทุกคน ก็คือเพิ่นได้เขียนหัวข้อว่าภูมิใจที่ได้เป็นขี้ข้าเนาะพี่น้อง
แม่น ซึ่งเพิ่นได้เป็นแรงงานลาวแต่ว่าไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยเนาะน้องอยู่เนาะ
แม่นอ่าก็คือตามความคิดส่วนตัวเนาะพี่น้อง ความคิดส่วนตัวของน้องยูนี่แหละก็ การที่ไปเฮ็ดเวียกต่างประเทศเนาะก็บ่ได้ว่า
กับ
เราไปขายอ่าไปเป็นขี้ข้าหรือไปขายชาติทางใดทั้งสิ้นเลยเนาะพี่น้อง
ไปเป็นขี้ข้า แม่น
ก็คือ
เราไปเฮ็ดเวียก
ถ้าบ่จำเป็นน้องบอมถ้าบ่จำเป็นสุดๆเนาะก็บ่ได้มีไผดอกที่อยากไปแบบ
จากบ้านไกลๆเนาะ
จากบะจากบ้านจากอ่าแดนเจ้าทุกคนไปบ่บ่อนอื่นไปเฮ็ดเวียกบ่อนอื่นจังซี้นะก็คือย้อนความจำเป็นเนาะทุกคนจึงได้เฮ็ดให้เราดิ้นรนแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกบ่อนอื่นก็
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไกล แม่น แม่น
หนึ่งมาก็หลักๆก็เศรษฐกิจนั่นแหละเนาะน้องบอมเนาะ
แม่น
ถ้าว่าอ่าเราก็เฮ็ดบ่อนใดได้หลายเราก็ไปบ่อนนั้นเนาะพี่น้องเพื่อความอยู่รอดน้องบอมเอ้ย
แม่นบ่อนใด แม่นแม่น
ไปเดี๋ยวเราสิไปฟังอ่านำกันก่อนเนาะทุกคนว่าเรื่องราวนี้สิเป็นจั่งใดเนาะน้องบอมเนาะ
แม่น
แล้วเดี๋ยวเราก็สิมาเว้าอีกอ่าท้ายคลิปเนาะพี่น้อง
แม่นก็ต้องขอขอบใจคลิปดีๆจากช่อง สาวนางบ้านป่าเด้อสามารถไปเบิ่งคลิปเต็มเพิ่นได้เนาะทุกคน
เนาะ เดี๋ยวเราสิอ่าแปะไว้อยู่อ่ากล่องคอมเมนต์ให้ทุกคนได้ปึ้งนำกันเนาะทุกคนเข้ามาแล้วก็อ่าเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็เพิ่นนำเด้อเนาะพี่น้องไปเดี๋ยวเราไปฟังนำกันก่อนเนาะ
แม่น
เรามาทำงานที่ประเทศไทยไม่ใช่เป็นขี้ข้าทาสไทยค่ะ เรามาทำงานหาเงิน เราเอาแรงงานแลกเงิน
แม่นเนาะ
ที่
แม่น
ทุกคน
นี่เขาไม่ได้เรียกว่า ขี้ข้าหรือข้าทาสอะไรนะคะ เขาเรียก สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาว มื้อนี้นางสาววันป่าก็อยู่ร้านเนาะมาเฝ้าฮ้าน ที่เก่าที่เดิมเนาะอ่าสองสามวันแล้วบ่ได้เอาคลิปลงเนาะเพราะว่า
อืม
สองสามวันก่อนนะมันเสียงมันยังบ่ได้เนาะเพราะว่าเสียงแหบแหงแต่ว่ามื้อนี้หันเออค่อยยังดีละค่อยยังชั่วขึ้นมาแล้ว อ่า แต่ก็มีอาการตันดังน้อยหนึ่งเนาะแต่เพิ่นว่าแม่นโควิดเนาะแต่ <laughs> บ่เป็นหยังดอกโควิดซื่อๆบ่ต้องย้านมันเนาะ <laughs> โอ้ยขอโทษนะ <laughs> ไอนิดนึง โอ้ย เป็นหวัดอ่ะทุกคนเอ้ยทรมานเป็นหวัดยามฮ้อนอ่ะทรมานมากเลยค่ะ เนาะมีอ่า เอฟ ซี คนหนึ่งที่แบบคอมเมนต์คอมเมนต์นางบอกว่านางมาทำงานที่ประเทศไทยอ่ะ <coughs> แล้วเขาก็บอกว่า ภูมิใจนักเลอ ที่ได้มาเป็นข้าทาสที่ประเทศไทย
อืม
ว้ายทุกคน มันไม่เกี่ยวกันค่ะมันไม่เกี่ยวกันเลยสักนิดยุคนี้มันยุคไหนล่ะคะอยากให้รู้เอาไว้ว่ายุคนี้มันยุคสมัยใหม่แล้วค่ะไม่ใช่ยุค เก่าแล้ว มีแต่คุณนั่นแหละไปอยู่ไหนมา เออเอาสมองส่วนไหนคิดเนาะแบบ คิดแต่แบบในแง่ลบตลอดอย่างเงี้ยเออ ฉันอะไม่คิดหรอก ในส่วนนางเองนะไม่คิดค่ะไม่คิดแง่ลบครั้งนี้คิดแต่แง่บวกเพราะเรามาทำงานที่นี่เรามีเงินใช้มี ทุกอย่างที่เราอยากได้อยากได้รถอยากได้อะไรก็ได้อะสิ่งที่ฉันต้องการค่ะมาทำงานที่นี่ก็เงินเดือนเยอะด้วย คุณคะถ้าคุณจะพูดแบบนี้ก็คือแบบ สงสัยอยู่ในแต่อยู่ในบ้านเนาะมันมันไม่ได้ออกไปนอกไปนาไม่ได้ค่อยได้ออกไปไหน ถ้าแต่คอมเมนต์แบบ นี่ไงลบๆอ่ะเออ สร้างสรรค์บ้างสิคะ อืมคิดในแง่บวกบ้างสิดูสินางมาทำงานที่ไทยเนาะ ไม่ถึงเดือนเลยอ่ะ อืมเราอยากได้เราก็เราอยากได้อะไรเราก็ได้ อยากได้รถก็ได้เนาะเพราะว่า
โอ้
เจ้านายใจดีซื้อให้ก่อนค่ะ
โอ้ นายใจดีเนาะทุกคนอืม
ขอบใจ เจ้านายหลายๆเด้อที่ซื้อแบบซื้อรถให้ก่อนเนาะเพราะว่าอ่าบ่มีรถ นางบ่มีรถย้อนอยู่ทางบ้านนางบ่มีรถขี่แล้วก็เลยแบบ
อืม
พ่อแม่ก็บ่มีรถอ่า ขี่เนาะ ไปหั่นไปนี่นะ พ่อแม่ก็บ่มีเงินซื้อเองพ่อแม่ก็บอกว่าเออ ขอเจ้านายได้บ่เจ้านายเพิ่นใจดีซื้อให้ก่อนเลยเห็นไหม
เป็นนายใจดีเนาะทุกคน
มาทำงานที่นี่อ่ะ คุณว่าดีขนาดไหน ส่วนนางว่านะสำหรับนางเอง คนอื่นหนูก็ไม่รู้ค่ะสำหรับนางเองก็คือแบบเจ้านายใจดีมาก ยืมตังก็ได้ค่ะยืมก่อนล่วงหน้า
อืม
ช่วงนี้ยืมตลอดเนาะเพราะว่า <laughs> ไม่สบายเป็นหวัดด้วยก็เลยยืมตังหัวหน้าซะเลย หัวหน้าว่าไม่เป็นไรหัวหน้าใจดี เนี่ยทุกคนก็คือแบบ คนเราอ่ะ มันต้อง มีทักษะแล้วก็ มีความคิดใหม่ๆบ้าง ไม่ต้องไปเอายุคยุคเก่าๆมาพูดกันค่ะ
อืม
เอายุคเก่ามาพูดมาเว้าทำไมเนาะ อันนี้มันสมัยใหม่แล้ว เขาไปถึงไหนต่อไหนกันแล้ว คุณยังจะมาพูดแบบ
แม่นทุกคน
นู่นนี่นั่นอยู่ ชาตินี้ถ้าคุณยังไม่พัฒนาตัวเองนะ คุณก็จะเป็นคนอย่างนั้นอะตลอดไปอะคุณก็คิดลบๆ แล้วก็คิดแบบ อันสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีตลอดเลย แต่สำหรับนางนี่ก็คือแบบ คิดในแง่บวก บวกตลอดค่ะทุกคนไม่ต้องลบค่ะ ลบทำไมคะ บวกเลย ถูกไหม เวลานางมาทำงานที่นี่นะ ทุกคนเข้าใจดี แล้วก็
อืม
สิ่งที่เราไม่มีหรือว่าเราขัดสนอะไร เขาจะช่วยเหลือเราทุกอย่างเลย เขาไม่ได้คิดแบบ เออ คุณเป็นลูกจ้างนะ คุณต้องแบบ นู่นนี่นั่นอ่ะ มันไม่ใช่ค่ะ ที่นี่แบบไม่เหมือนกันค่ะ ต่างจากที่นู่นนะคะ นางทำงานที่นู่นนะ นางเคยทำงานกับคนจีนเนาะ เขาจะแบบ โมงเป็นโมงเวลาเป็นเวลาค่ะ คุณต้องทำงานแบบ
อืม
ให้เขาเต็มที่ ต้องทำเร็วด้วยนะ แบบ ให้มันได้ดังใจเขาอะถ้าไม่ได้ดังใจเขาก็ด่านะ ซาปี้ซาปี้โอ้โห มันด่าเราอะ มันไม่โอเคค่ะ นางก็เลยตัดสินใจมาทำงานที่ประเทศไทย สบายมาก แล้ว คนที่นี่เขาก็น่ารักกันทุกคน เขาก็ใส่ใจเราด้วย ไม่ใช่ว่าเราแบบเป็นลูกน้องแล้วเขาจะไม่แบบ ไม่อ่า ไม่ใส่ใจแล้วก็อะไรนะ เขาใส่ใจเราทุกอย่างเลย แล้วเขาก็ รักเราเหมือนลูกเหมือนหลาน เหมือนพี่เหมือนน้อง เหมือนญาติเดียวกันเลยอะทั้งๆที่เราไม่ใช่ญาติ เราก็เพิ่งรู้จักเขาอย่างเงี้ย มัน ยังไงอะ มัน คนละขั้วโลกเลย ต่างจากที่แบบ นางทำงานที่นู่นนะ เขาจะแบบ เราเป็นลูกจ้าง เวลากินข้าวนะ เอาจริงๆ เวลากินข้าวเจ้านายเนี่ย ไม่ค่อยกินข้าวด้วยกับเราเลยนะ
อืม
เขาก็จะแบบให้ไปกินต่างหากเนาะ ไปกิน อ่า ของใครของมันอย่างเงี้ย เออ ของเจ้านายนะ ต้องเจ้านายต้องกิน ของลูกน้องก็คือแยกค่ะ เขาไม่ให้กินร่วมกัน แล้วเขาก็แบบ เป็นยังไงไม่รู้สำหรับนางอะ นางอยู่ไม่ได้ค่ะนางทำงานที่นู่นนะ นางอดทนอยู่ตั้งว่าห้าเดือนค่ะทุกคน
อืม
ทำงานอะที่นั่นอะ นางอดทนมากอดทนอยู่ถึงห้าเดือนเพราะว่านางอะ ต้องทำต้องอ่าทำพาสปอร์ตใช่ไหม อ่าเราต้องทำพาสปอร์ตพาสปอร์ตมันแพงค่ะที่บ้านเราอะแล้วก็มันนานได้เนาะ ถ้าเราทำเองมันก็อ่ามันก็ไม่แพงเท่าไหร่แต่ว่ามันไม่ได้ทันใจเราไงก็เลยแบบ มีนายหน้าอย่างเงี้ยให้นายหน้าทำให้อย่างเงี้ยเออมันจะได้เร็วแล้วก็ ว่าเร็วมันก็ไม่เร็วนะสามสัปดาห์สามอาทิตย์ถึงจะได้บางทีก็สี่อาทิตย์แล้วแต่
โอ้
เห็นเลยเนาะ
ส่วนแบบ ค่าใช้จ่ายเดินทางอ่ะอ่ะพูดเลยค่ะ อ่าเขามารับรับนางมาทำงานที่นี่เนาะ เขาก็จะ ออกค่าเดินทางให้ก่อน
โอ
โอ้ดีได้ทุก
้
แต่ว่า
คน
แม่น
พาสปอร์ตเราต้องทำเองแต่ว่าค่าเดินทางนะเขา เขาจ่ายให้ค่ะก็ไม่แพงค่ะแต่เวียงจันทร์มาถึงเชียงรายนี่ก็ประมาณสักสองพันนะ
โอ้
สองพันได้
ถือว่าแพงเนาะ
โอ้แต่เวียงจันทน์ไปเชียงรายพู้นเดะ
ทุกคนคะ ไม่ว่าเราจะทำงานที่ไหน ถ้าเจ้านายใจดีเราก็แบบถือว่าโชคดีเป็นลาภอันประเสริฐ
แม่น แม่นแม่น
ที่เราได้เจอแล้วก็เป็น สิ่งที่ดีที่สุด ถ้าเกิดเราไปเจอเจ้านายที่แบบไม่น่ารักอ่ะเหมือนเจ้านายนางแต่ก่อนอ่ะ อุ้ย แย่มากเลยค่ะทุกคน ทำอะไรก็ไม่ได้นิดๆหน่อยๆก็ได้ไม่ได้ มาสายก็ไม่ได้นะคะ
อืม
อ่านี่คุณกายโมงไปแล้วห้านาที ถ้าเกิดเราไปช้า ประมาณสิบนาทีหรือสิบห้านาทีเขาก็จะไล่กลับบ้านเขาไม่ให้ทำงานวันนั้นเขาก็ตัด
โอ
อ๋อ้
เงินเราไปเลยสมมติว่าเราได้วันละร้อยใช่ไหม เขาตัดไปเลยสองร้อยอย่างเงี้ย
โอ้
ตัดไปเป็น
ยอมค่ะทุกคนก็คือแบบ
สองมื้อพู้นแหล้วเนาะ
อืม
<sighs> เงินเดือนเออเงินนะ ก็ถูกจ้างก็ถูกแถมยังตัดเงินเราอีก ถึงสิ้นเดือนมาบางทีก็ไม่เหลือเลยค่ะเงินนะ
แม่นแม่น
เราต้องขยันมากต้องแบบมาให้ตรงทันเวลา คุณต้องทำงานให้มันแบบเต็มที่กับพวกเขาอ่ะเออ ถ้าไม่อย่างนั้นก็แบบ
อืม
โดนโดนตัดโดนหักเงิน แต่มาที่นี่นะไม่ค่ะ อ่ามาสายนิดหน่อยหน่อยหน่อยก็ได้เขาก็ไม่ว่าพอเราแบบว่า เออวันนี้ไปช้านะคะหัวหน้า ไม่ทันก็คือแบบเรายุ่งนู่นนี่นั่นอ่ะ เราบอกเขาเขาก็แบบโอเคไม่เป็นไร เพราะว่ามาตอนไหนก็ได้อย่างเงี้ยเอออุ้ยใจดี พูดแล้วก็แบบ ไม่รู้ว่า นางจะอยู่จักหลายๆปีไปเลยค่ะ อยู่จนแบบได้ผัวแล้วค่อยกลับเนาะ <laughs> ได้ผัวแล้วก็อยู่ต่อเนาะทำงานอยู่ต่อกับเขานี่แหละ เพราะว่าเป็นเขาเป็นคนฝากอ่าคนที่คอมเมนต์นะคะว่าเรามาทำงานที่ประเทศไทยไม่ใช่เป็นขี้ข้าทาสไทยค่ะ เรามาทำงานหาเงิน เราเอาแรงงานแลกเงิน ที่นี่เขาไม่ได้เรียกว่า
อืม
ขี้ข้าหรือข้าทาสอะไรนะคะ เขาเรียกบอก
นี่
อ่าที่นี่เขาเรียกกันว่า ลูกจ้างนายจ้าง เขาพูดกันเพราะมากเลย ไม่เหมือนคุณหรอกค่ะ อืมบูลลี่อะไรแบบนี้เนาะสงสัยอยู่ในกบในกะลาเกินไป อายุคุณก็แก่แล้วนะ คุณอย่าพูดให้แบบมันเสียสิ อืม คนยุคใหม่สมัยเนี้ยเขาก็คิดแง่บวกกันทั้งนั้น เห็นไหม ที่นู่นอ่ะ เขามาทำงานที่ไทยเยอะแยะ มาขายแรงงานที่ไทยเกือบจะหมดแล้วอ่ะ เห็นไหมที่นู่นอ่ะ ขาดแคลนแรงงาน แรงงานไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยหายากแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้
อืม
เอาจริงนะ หายากมาก เอาเอาง่ายๆเลยก็คือแบบทางบ้านเนาะพี่สาว หาหาแรงงานที่แบบไปขายของขายอะไรช่วยอ่ะ ยังไม่มีเลยค่ะ เพราะเขาไม่ทำกันเพราะเงินเดือนแค่ล้านห้าเงินเดือนละล้านอย่างเงี้ย ไม่มีใครเขาทำกันค่ะ เข้าโสแบบมาทำงานที่ไทย เงินเดือนเดือนละเป็นหมื่นกว่าบาทหมื่นสองหมื่นห้าแล้วแต่
อืม
แล้วแต่คุณทำงานขยัน ถ้าคุณทำงานขยันหรือคุณมีโอทีอย่างเงี้ยเขาก็เพิ่มเงินให้คุณอีก มันมีแต่ได้กับได้ค่ะ แล้วมันก็แบบ เห็นไหมอ่า เอาสมมติง่ายๆเลย ถ้าเราแบบอยากได้รถเนาะอยากได้รถจากที่นู่นนี้โอ้ราคาสามสิบกว่าล้าน แล้วคุณทำงานกี่ปี คุณถึงจะได้รถจักร
โอ้
เอา
สองปีปลายพู้นเดะเกือบสามปีพู้นเดะเนาะ
สามสิบกว่าล้าน
คันเงินเดือน
นู่น คุณทำงานตั้งสามสามปีสี่ปี
คือเป็นล้าน กินแล้ววะ <laughs>
คุณถึงจะได้รถจักรขี่คันหนึ่ง แต่คุณมาทำงานที่ประเทศไทย คุณจะได้ อ่า สมมติว่าเงินเดือนละหมื่นห้าเอาหมื่นห้านี่ก็โอ้โหเอาเอาง่ายๆเลยห้าเดือนคุณก็ได้แล้ว มอเตอร์ไซค์ขี่รถขี่อ่ะรถจักรขี่อ่ะเออ ใครล่ะจะโง่อยู่เนาะอืม เห็นไหมเหมือนนางนี่แหละ นางมาไม่ถึงเดือนนางก็ได้รถจักรขี่แล้ว เพราะว่าเจ้านายใจดีเขาซื้อให้ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ฝากให้ อ่าเอา พูดง่ายๆเลยป้าข้างบ้านเนาะหรือว่า อายุก็เยอะแล้วแต่ไม่อยากพูด พูดเบาๆเอาค่ะ เดี๋ยวเขาจะหาว่านางอะนิสัยไม่ดีพูดไม่เพราะโอเคค่ะ ส่วนคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามนางสาวบ้านป่าด้วยนะเจ้า เป็นกำลังใจให้นางด้วยนะเด้อ
เป็นจั่งใดกันแด่พี่น้องหลังจากที่ได้ฟังจบไปเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นคอมเมนต์แบบลบๆเนาะบอมเนาะ
แม่น
คอมเมนต์ลบที่ได้เว้าให้เพิ่นเนาะทุกคนว่าเฮ้ยเอ้ยนางแต่เอ้ยนางก็ได้ออกมาตอบเนาะทุกคน ก็แบบว่าประมาณว่าไปเฮ็ดเวียกต่างประเทศเป็นขี้ข้าหรือขายซากเนาะน้องบอมเนาะ
แม่น
อันนี้ก็อยากให้ทุกคนเปิดมุมมองให้ กว้างกว่านี้เนาะทุกคนเนาะ การที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศก็บ่ได้เสมอว่าเราเป็นขี้ข้าเนาะบอมเนาะ
แม่น
คิดในแง่บวกไว้พี่น้องก็คือเราไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศเนาะเราก็แบบเอาแรงงานแลกเงินพี่น้อง
แม่น
หรือเอิ้นว่า การไปเป็นลูกจ้างหรือนายจ้างเนาะทุกคนเพิ่นก็จ้างเราเราก็เป็นลูกจ้างเพิ่น
แม่น
อันนี้เนาะพี่น้อง
แม่น แม่น การที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศอะน้องยูเอ้ยบางคนก็โชคดีเนาะ
บางคนนะ แม่นเจอเจ้านายดีดีพี่น้อง
เจอเจ้านายดีก็โอ้ปานถูกลอตเตอรี่ร้อยล้านก็บ่ปานพี่น้องเอ้ย
อัน อืม
บางคนไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศกลับมาบ้านนะชีวิตก็เปลี่ยน
ชีวิต เปลี่ยนไปหลายพี่น้องแม่น
ดีขึ้นเนาะแม่น
บางคนนี่นะบ่มีหยังเลยตอนไปน้องบอมเนาะได้ไปฟังหลายคนเนาะหลังจากที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยเนาะชีวิตเปลี่ยนไปหลายบางคนนี่กลับมานี่มีดิน
แม่น
มีบ้านมีรถ
มีรถ มีเงินพอใช้แม่น
โอ้มีเงินเก็บอีกพี่น้อง นะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆเด้อพี่น้องไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศเนาะบ่อนใดดีเราก็เฮ็ดบ่อนนั้นบ่แม่นว่าเราไปหาเป็นขี้ข้าเด้พี่น้องอันนี้คิดให้อยากคิดให้แง่บวกขึ้นตึงตะเอ่อขึ้นอีกเนาะ
แม่น แม่นถ้าเรา ถ้าเราคิดในแง่ลบมันก็จะเป็นลบหั้นนะทุกคนเราต้องคิดในแง่บวกเนาะ การที่ไปเฮ็ดเวียกต่างประเทศคันบ่จำเป็นอีหลีไผก็บ่อยากจากบ้านจากเมืองจากพ่อจากแม่จากพี่น้องไปดอกเนาะ
อืม แม่น แม่นๆ
ก็ญ้อนการเอาชีวิตอยู่รอดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยจึงอยากไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศแม่น
จึงจะดิ้นรนแม่น
ก็คือเพิ่นเว้าหั้นแหละเนาะไปเฮ็ดเวียกได้เดือนเดียวหัวหน้ายังซื้อรถให้เนาะโอ้ย
โอ้โชคดีเนาะ
เนาะโชคดีได้หัวหน้าดีเนาะพี่น้องเอ้ย
ก็สิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องก็คลิปนี้ก็พาพี่น้องทุกคนมาฟังเนาะกับเป็นความภูมิใจอีกอย่างหนึ่งเลยเลยเนาะที่เพิ่นได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ที่ประเทศไทยเนาะเพิ่นได้ออกมาเล่าเนาะก็
แม่น
ภูมิใจที่ได้เป็นอ่าแรงงานหรือว่าเป็นขี้ข้าเนาะทุกคน
แม่น
เราไปอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเราก็เฮ็ดโตแบบอ่าเฮ็ดโตที่ดีเป็นพลเมืองที่ดีเนาะทุกคนเนาะ
แม่น เราก็มี
บ่เฮ็ดเดือดร้อนสังคมก็พอแล้วเนาะอันนี้นะ
แม่นแม่น แม่นเราไปเราก็แบบอู้เพิ่นก็โชคดีเนาะเจอเจ้านายดี กินข้าวก็เพิ่นให้กินร่วมพาเดียวกันฟังที่เพิ่น
อืม
ฟังที่เพิ่นเว้ามาเนาะทุกคนโอ้ยขนาดเจ็บเป็นเป็นไข้ขอลาพักก็ได้เนาะบ่ถูกตัดเงินเนาะแม่น
เบิกเงินก่อนไปอีก
ถ้าเป็นอิหยังก็เบิกเงินก่อนก็ได้เนาะดีแรงพี่น้องฟังจากที่เพิ่นเว้ามาจากประสบการณ์ตัวจริงของเพิ่นเนาะ
คลิปนี้เราก็พาทุกคนมาเบิ่ง การที่อ่าเอื้อยนางได้เล่าให้ฟังเนาะทุกคน ก็สิประมาณนี้แหละเด้อเนาะคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเด้อสำหรับวิดีโอนี้ขอลาไปก่อนเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี บ๊ายบาย
บ๊ายบาย